ครับสวัสดีครับมาพบกับเราในช่องน้องมากมี Elephant Thailand ครับผมวันนี้ มาดูแม่บ่อเพชรนะครับ ตัวน้อยแต่ตัวน้อยหลังจากทำคลอดมาทั้งคืนครับตอนนี้น้องกำลังหานม นะครับ น้องกำลังหานมอยู่นะครับ นี่ หานมนะครับผมเจอแล้วอ้าวกินแล้วกินแล้วกินแล้ว อุ้ยลุ้นลุ้นลุ้นนะครับลุ้น ถือหานิ่ง นะครับน้องก็หาอยู่นะครับ มี นี่ครับช่วยพ่อควานทำความสะอาดแล้ว เอ้า เดี๋ยวหนูช่วยเองพ่อ เอาหา นะครับ ดูครับน้องหาอยู่เอ้ย ครับ นิ่ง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 ลูกหิว ครับน้องกำลังพยายามหาอยู่นะครับ นี่ <laughs> น้องหาครับ นมอยู่ไหนเนาะหนูหิวแล้วแม่ยืนนิ่งๆหน่อย แล้วมันเกยเคยเนาะเนาะ ขี้ เรียกกล้วยปลาเรียอยู่เลยทีนี้ของญาติ นี่ครับน้องก็หาเรื่อยๆอยู่นะครับ นี่เราสาวน้อยนะครับ นี่กำลังหากินนะครับผม หานมอยู่ เดี๋ยวแค่นี้นะเล่นทรายไปแล้วนะครับ ถูก
อิสวะ
ดูครับดู
มันเพนจีนะ
น้อง แม่ชื่อบ่อเพชรนะครับ ยังยัดแต่เจนปรุงแล้วนะ
แต่ว่าตัวแม่ว่ะ
นะพอควานประคองออกนะครับ
มันจนมิลเคยดอกแม่วะ เออ
เอาเอา
อ่ะ
เอา
เออ โอ้โอ้โอ้ตัวแม่
นี่นะครับ
ตัวแม่นะ เจนมัน
นี่นะครับน้องหา เกือบได้แล้วนะครับลุ้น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  ลุ้นลุ้นลุ้น ลุ้นนะครับลุ้น นี่นะครับน้องเริ่มรู้ตำแหน่งแล้ว ญาติเนาะ นะครับควานเข้าไปช่วยไม่ได้นะครับแม่น้องหมุน นะครับต้องให้น้องหาเองนะครับ นี่ถ้าน้องหาเองน้องจะนิ่งนะครับจับจุดได้แล้วนะครับตอนนี้ นะครับ นี่ครับ นี่เปิดแล้วเปิดแล้ว นะครับ เดี๋ยวก็ได้เดี๋ยวก็ได้ คือ <laughs> เป็นปัญหานะครับถ้าเขาควานเข้า <laughs> น้องหมุนนะครับไม่เข้าใจ นะครับน้องจะหลบควานนะครับ ถ้าหาให้น้อง หาเองนะครับหาเองน้องจะนิ่งนะครับนิ่งอย่างที่แม่ๆเห็นนะครับ นี่นะครับเห็นตำแหน่งแล้วนะครับ นะครับผม นี่เดี๋ยวก็อีกหน่อยแม่ก็คงจะเปิดขาให้กินนะครับ นี่นะครับคิดว่าเร็วๆนี้แหละนะครับ
โอ้เหม็น ผมมันอ่อยคนเหม็นยิ่งเหลือ ยิ่งจะได้เหลือ อันนี้เป็นเจ๊
อันนี้ไปอ้อยเมมในเวียมเจนเจเบอร์ บาท นี่ เอา ลุ้นนะครับลุ้นตัวโกงเลยครับ นี่ อามาจากโจตัวกับลบ เมียนแต่มาจากโจตัวนิ่งไว้ จ่าโจตัววิล แต่ แค่นอกไปเจ็บจะวะดิ บาท ลุ้น นี่มันเลย บางยัดดันดันแต่เตะนี่ดันกรอบนี่ดันกรอบได้บะเต้ เฮ้ยจ้าเดิน ดัน ดันดันดันกวนดอกเลยดันกวนดอก
เออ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 
คุยเลยคุย
เออ
เอา ได้แล้วนะครับได้แล้วเตยจึงเนี่ย
เฮ้ย
คนไม่ยังประมาณนี้
จึง
ไม่เรียกไปไหน เอา
เออ
ติดเขา
จะสั้นจะสั้นนะเวียอันนี้สั้น
ไปเรียนรู้ติด
เวียสเกลไล
เธอจับสิ
เอา
เมียนกันเนี่ยมีเปอร์เซ็นต์บานเกิน วิชอบโมเมนต์แค่นี้
ถอย
สเกลไลไปไหน
เธอจะจึงเปอร์เซ็นต์สั้น
เดี๋ยวมันเจ็บเบอร์ แต่ได้ทำไมมันเจ็บเบอร์ยัดเรียกไปลึกบังดันดันกวนดอกนะดันไอ้กวนดอก เอานี่ ฮะ
ลูกค้า
ลูกค้าแมวไงจบ
โมเนติโมเนติ
เตยดันตะปุจิกวงจิกวงนะจิกวงจิกวงอยู่จึงเธอ นั่นแหละ
เอาใจเย็น
เอา
ดันไปขึ้น
เอา เอา รุนจิกวงเองจวนเน็กโจล
เอ็ดบุ้งเนี่ยได้
เน็กโจลมัว นั่นแหละองศาต้องได้นั่นแหละเอาพอ เอานี่
เอาละ
พอสั้น พอสั้น
เวียซื้อยาซื้อ
นี่ นี่หมดห่วงแล้วนะครับผ่านไปหนึ่งขั้นตอนนะครับผม
แค่นี้ผ่านก็สบายใจแล้ว
นี่นะครับ
นอนหลับ
คือน้องกินได้แล้วนะครับกี่ชั่วโมงฮะ
โอ้
ตั้งแต่ 02:19 นะครับ อันนี้ก็กินได้แล้วนะครับก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับผมแต่ก็ต้องประคับประคองกันไปก่อนครับว่ายอิ่มแล้วบอยละ
ไปนอน
นี่ วิบิดขี้เกียจด้วย เด้งรัวครูนาย นี่นะครับหาเองแล้วนะครับผม
ยังสั้นสั้นเอาไปพ่อเองอยู่เต้าเตสั้น
ก็ได้น้ำเต้าเยอะ
เต้าสั้นเนี้ยยังไม่เต็มเต็ม
นี่นะครับหาเองได้แล้วนะ
นี่เต็มยัดใจเลย ยัดใจ
หาเองได้แล้วนะครับผม นี่
ใช่เนาะ
โอเคนะครับโอเคผ่านนะครับผมผ่าน
จึงมาได้เมื่อกี้นี่นอนเนาะ
นี่
เก่งจนมีแข็งแรงมีเก่งจน
นี่นะครับผ่านแล้ว
รอพิสดาร พิสดารในเรื่อง
เอ้ยลำปิง
นี่นะครับ ได้แล้วได้แล้วนะครับได้ หลายรอบแล้วนะครับผม
ยัดบาดดอกอีกเออพอพอพอยัดพอพอบานให้บานให้
นี่ได้แล้วนะครับ
บานให้บานให้บานให้พอพอพอสั้นสั้น ติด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 โอ้ยมาเลย ติดบานให้บานให้สั้นบานให้บานให้บานให้ยัดยัดบานให้เราซื้อเรา
นี่นะครับเงีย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 บโอ้ได้แล้วนะแม่ได้แล้ว นะครับผม
ยัดเราซื้อเราซื้อเราซื้อไม่ติดแยกข้าง
เอา
เออไม่ติดกิโลฮอก
วิสริววิสริว บาดไปไหนครับเจียให้เอา นะครับผมโอ้ได้แล้วนี่นะครับรู้ตำแหน่งแล้ว นะครับที่เห็นผูกสองขานะครับน้องหมุนนะครับแม่ต้องหาวิธีแก้นะครับ
เออนี่ประจำที่ได้บ้านของล้วนเนาะเออจำตัวเดินนี่ก็สู้
แม่ว่าเบอร์บาน ต้องมัดให้น้องเปิดขานะครับน้องเปิดขาไม่เป็น
เออก็มันก็สู้เจอเรื่องรู้ตัวเลยบางเกียร์เนี่ยเป็นเจ๊จองเจ้าให้ตัวเจ๊เราเออจะตั้งทำยาเราซื้อยาเราซื้อ
อืม
ทำยาท่านทำยาเป็นทำยาแข่งขัน
เลสันเลสันเอาไปรวกลุนเบีย นะครับ นี่น้องก็กินได้แล้วนะครับเนี่ย นะครับเบาใจไปนิดนึงนะครับแต่ก็ยังไม่ได้ 100% นะครับ แต่ก็ได้หลายคำแล้ว
เยอะ เรนแข็งแรงคน ลมแข็งแรงจะเติมก็ธนาคารที่ได้
นี่
คนสู้
อันนี้ว่าวิเอสวิสงอมไปหน่อย
ยัดโจตนใครบันเดลลองยัดแค่เนาะ บันทักบาดดอก
บางยันก็บะรุนจกาไปเต้บะรุนจกาไปออน
เด็กมาเลยบอกเนี่ยยัด
เน็กเน็กจะกวงเยื้องเน็ก ดีดีดี ลุ้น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  นี่ครับลุ้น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 เอา
เอองัดเนาะงัดเนาะ ยัดตรงไหน ยัดมาเถอะครั้ง
ดีนะ
ไอ้เมียนี่
เอารุนกดดอกเบียบาจับจกาไปเต้มยัด นี่นะครับได้แล้วนะครับเนี่ย นี่ครับได้แล้วนะครับได้แล้ว นะครับได้แล้วนะครับ
เออ
ก็สบายใจขึ้นเยอะนะครับน้องหานมเจอนะครับแต่แม่ปัญหาคือแม่ยังเปิดขาให้น้องกินไม่ได้นะครับไม่เป็น นะครับ
เออเอาอีกได้ตำแหน่งแล้ว
นี่ โอเคนะครับผมหมดห่วงนะครับ หาพิกัดเจอแล้วนะครับ แต่ก็ยังไม่ 100% นะครับต้องประคองน้องไปเรื่อยๆนะครับ แม่ๆนะถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราในช่องน้องมากมีด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ